สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องเบาดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะพากันออกมานาแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะพากันเกี่ยวข้าวแต่ มื้อนี้จะพากันเกี่ยวข้าวมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลงมือเป็นมื้อแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะคือตอนเช้าน่ะ เกี่ยวอยู่ประมาณห้าคนเนาะพี่น้องเนาะเบาดอนเพิ่นจะมาเกี่ยวตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากเพิ่นกลับไปส่งปูนเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำสาวตุ๊กเด้อ เนี่ยมาพี่น้อง มาเริ่มให้งามก่อนหมู่เลย ให้นี่ให้หน้าเหือได้เลยเนาะ เอองามกว่าหมู่งามสามหมู่น่ะ งามกว่าหมู่เลยล่ะ เออนักบ่ อือ นี่ลงไห้แรกเลยพี่น้องคือไห้
ปีนี้เกี่ยวเป็นกำเลยพี่น้อง
นาเหือ เออให้เป็นกำ
เป็นกำไว้ย่านฝนห้ำ
แม่นยันพ้นห้ามเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นกำน้อยๆนี่ไว้เกี่ยวแล้วก็ได้กำหนึ่งแล้วก็มัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วก็คือพัน พากันเก็บเลยอะเนาะ นี่
ยังเห็นเป็นพอดแล้วมันแห้งยาก
เออ มันเต็งกันเด้ ไปลงมาเกี่ยวเลยพี่น้อง สิแล้วให้หนึ่งละ
ไอ้บักใหญ่
<laughs> ไง นี่โอ้ย
ว่าให้ใหญ่หรือ
เนี่ย
เอางามบ่
มันงามเนาะมึง
งาม ดีกว่าบ่เอามันเลยเกือบได้สอบบ่ได้
อืม ป้าตั้งไว้จักปีสองปีบ่ ให้นี่นะสองโอ้ยหลายปีเติบเนาะ
โอ้ยเริ่มแรก ก็เริ่มแรก
เออแม่นหลายปีเติบตั้งแต่ เออแต่รุ่นละล่ะจังยำจักจักปี
แต่รุ่นละ
เออ คน
จำได้ปีสุดท้ายที่คอยไปกรุงเทพนะคอยรับ
เออแม่น
หลังจากนั้นมาเฮ็ดตาม
เออ สุกเต็มหมดล่ะ โอ้ยทางหลุมเฮาเนี่ยสุกหมดเลยเนาะ
หมดเลยแล้วเกี่ยวได้
เออ
แต่ถึงว่าข้าวเกี่ยวให้มันแล้วภายในสามมื้อจะได้ลิ้นพุทธตัวเพื่อแบบสบายใจ
เนาะ ทางเทิงจักไห้ทางเทิงนี่
ต้องเติมมันอยู่ สองไห้มั้ง
ที่
สาม
อ๋อ โดยเกี่ยวข้าวก่อนอีหล่าลิ้นอยู่เด้อลุงเด้อ
ทำไมเป็นคนหูเด้อลูกเด้อ
<laughs> คนน้อยบ่มีคนเอาถาพ่อใหญ่มายังบ่มาจักเทื่อ คน บรรยากาศเนาะพี่น้อง ข้าวสุก เหลืองอลำเลย ตอนเช้าสี่คนหาคนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนแรงบอดอนมาเกี่ยวนำ เป็นหกคน ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะพากันขึ้นไปกินข้าวแล้ว นี่ มัดแบบนี้เลยทางกับฝนตกอะคือเก็บเนาะพี่น้อง นะพี่น้อง เที่ยงกว่าแล้ว พากันขึ้นกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเช้านี้ได้หนึ่งสองสาม แล้วก็ สามไห่แล้วก็ไห่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะคือยังบ่แล้ว คะแนนว่าตีเป็นไห่ก็ประมาณสี่ไห่เนาะพี่น้องเนาะ นี่พากันขึ้นไปกินข้าว แล้วก็ลงมาเกี่ยวก็ต่อตอนแรงเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกนี่น่าจะไปไวอยู่เพราะว่ามีบ่อดอนมานำเนาะพี่น้อง บ่อดอนเพิ่นกะไปส่งปูนเนาะ ก็เลยเกี่ยวถา ไปขึ้นกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องรอบแรง มื้อนี้มารอบแรง ทีมงานเฮามาครบเด้อมื้อนี้นี่บ่ดอนมาแล้ว <laughs> ตอนเช้าบ่ได้มาเกี่ยวนะหมู่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
นี่ พากันลงมือ
นี่ก็รอดล้มรอดตายในตอนเช้า
ตอนเช้า ตอนเช้ามาดอนอู้งานตอนเช้า
ตอนเช้าเกือบตายตอนเช้า
<laughs>
หายใจบ่ทั่วท้อง
เมื่อย
อู้ มื้อแรกพี่น้องเลย
<laughs> มื้อมื้อแรกก็เมื่อยเลยเนาะ
เกาะมือเขาจะ
นี่แล้วให้หนึ่งแล้วพี่น้องแป๊บเดียว
เนาะคนไวมามันต่างแล้วเนาะ
แย่ <laughs> แม่นเหรอ
<laughs> นั่นแหละนะ
<laughs>
โอ้
มื่นมาแบบนี้เด้อ
มือนี่สิมาแต่หกโมง
นี่พี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนานี่
มาแต่
ไห่ตัวนี้เกี่ยวมื้อเช้านี่บ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเกี่ยวไห่น้อยลง แล้วจะมาต่อไห่นี่ต่อเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศ เย็นสบายถึงจะแดดอยู่แต่กะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสบายใจเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำไห่น้ำนาสตุกก็เอาเสื่อมาปกหนาเนาะพี่น้องเนาะมันแหมหากบ่ปกนะมันแหม อยู่บ่ได้ <laughs> มันจะร้อนนะก็เลยเอาเสื้อมาปกกะคือถ้าไข่แน่มันจะออกเย็นๆนะพี่น้องเนาะมาสู่ต่อลงไฮที่สองจู้ๆบ่ดอน เมื่อยบ่
สู้สู้สู้
เมื่อยบ่
บ่
บ่
ม่วน
<laughs> ม่วนละสั่นพี่น้องเพิ่นฮักกะมาเพิ่นม่วน
บ่บ่เมื่อยเบิ่งหากะมา
เนาะ <laughs> ฮักกะมานี่
ม่วน ม่วนชุดๆเลย
ม่วนสุดๆแห่งแห่งดีอันเกี่ยวเข่าแห่งม่วน
ม่วนได้เกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่าเกี่ยวคมนะพี่น้องคะแนนเกี่ยวคมนะแห่งม่วน
ถ้าเฮ็ดเป็นผ่อนนี่แป๊บเดียว
อ่าแม่น นี่พี่น้อง เฮ็ดแบบงานเมาดู
อ่ะ
เฮ็ดแบบงานเมาดู
เฮ็ดนั่นนี่แหละอืมมันได้มัดเป็นนี่แล้วมันซ่า
เด้
เออ
ข้อยว่าสิเอาถุงมือมาให้เจ้าให้ลืม บ่ใส่ก็อย่า
มันมัดเป็นนี่ฮะมันซ่า มันซ่านะมันมันมัด
อืมมันแห้งไวเด้เฮ็ดแบบนี้ มันบ่อันนั้นบ่เจ้าคือบ่เหน็บมันบ่กว่าบ่ ฮะ
อ่ะ
เกี่ยวตำหลายมีแต่เพื่อง
รถเกี่ยวยังอาย
<laughs> โอ้ทีมงานเฮาแล้วไปให้หนึ่งแล้วพี่น้องคาบแรง
ทีนี้
มื้อนี้จะเอาเป้าหมายจังไห้นะมื้อนี้
เบิดนี่แหละ
เบิดเด้ <laughs>
หนึ่งสอง ยังไม่ได้ให้หนึ่งสองสามให้ลงหายใหญ่จะครึ่งหนึ่งยังดี
เออให้ใหญ่ใดให้ใหญ่ก็ขาวบ่
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แป๊บเดียวตายอีกแล้ว
หก เจ็ด เป้าหมายมื้อนี้จะได้ประมาณเจ็ดไห้ มาชูชู จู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 เอมมี่กับแพตตี้สู้บ่
ฮะ
<laughs> หมูกระทะ ไปพี่น้องเกี่ยวต่อ มาพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้ว ไห้นี่เป็นไห้สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะของมื้อนี้เด้ <laughs> ยังหมดแล้ว <laughs> ไห้สุดท้ายของมื้อนี้มื้อนี้ได้จังไห้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกโอ้ได้เจ็ดไห้อยู่เด้อ ขนาดเกี่ยวอัน มัด เกี่ยวได้กำหนึ่งแล้วก็มามัดเนาะพี่น้องเนาะก็ได้หลายสำนี้ก็โอเคอยู่ถ้าหากว่าเกี่ยวเป็นพอนี่แฮงสิได้หลายกว่านี้ เออ
ไปนำคนไวมา
แม่นบ่ แต่ว่ามื้อเช้านี่บ่าวดอนบ่ได้เกี่ยวนำเนาะพี่น้องถ้าหากว่าบ่าวดอนมาเกี่ยวนำก็จะไว้ไปอีก ก็สิได้หลายไปอีพู้นแหล้ว ให้อันนั้นพู้นแหล้วให้กูขาวพู้นล่ะเนาะ แม่นว่า แม่นบ่ไอ้ดอน
ฮะ ฮะ
แม่นบ่
แม่นแม่น
เด้
เช้านี่ขาดแรงงานไป
ขาดแรงงานไปคนหนึ่ง
อู้งานไป
เออ
ตอนเช้า
บ่เป็นหยังพี่น้องได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเพราะว่า
เต่ามืออื่นมาแต่ตีสามเด้อ
เงินเงินจักว่าไปส่งปูน
<laughs> พี่ว่าจังซั่นเด้อล่ะ <laughs> อุตส่าห์วางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้ออกแล้ว
เออ
ออกจากวงตระกูล
สิพากันเมื่อแล้วเด้บัดนี้พากันเมื่อเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วหาโมงแล้วเจ้าก็ไก่ขึ้นคอนเบิดแล้วบ่จัก โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สาวตุ๊กก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนเด้อฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซอกบาดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อ สบายดีสวัสดีค่ะคุณพากันเกี่ยว